มาจากชีวิตที่ติดลบเลยเห็นบอกว่าตอนนั้นแบบว่าค่อนข้างที่จะ ข้นแค้นหน่อยไหม
มากค่ะไม่หน่อยเลยค่ะมากๆเลยค่ะ
มา เป็นยังไง
มัน
ขนาดไม่มีจะกินเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงอะ
ไม่มีเลย
เฮ้ย
ก็อยู่กับแม่สองคนแล้วเราก็ไม่ได้คือเราไม่ได้มีงานไม่มีคณะ ตรงไหนที่มีงานแบบว่าทุกวันอยู่แล้ว
เออ
แล้วเราก็อยู่ ก็เรียนด้วย <laughs> บ้านเช่าเขาอะเดือนละ 3,000 แต่ว่า 3,000 ในที่นี้คือมันสูงมากสำหรับ หนูตอนนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีรายได้
อืม งานเราไม่ได้มีทุกวันเออใช่
ใช่ค่ะงานเราไม่ได้มีทุกวัน
เออ
แล้วก็ ถูๆไถๆกันไปสองคนกับแม่ค่ะ
เออ
ค้าขายไหม
ก็
มีไหม
มีขายลูกชิ้นบ้าง
อ๋อโอเค็
ก หยิบยืมเงินจากพี่สาวอะไรเงี้ย
เออ
มาแล้วก็ ซื้อลูกชิ้นก็มาแบบขายแล้วก็นิดๆหน่อยๆก็เก็บไปไว้ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ว้าว ขนาดนั้น
จน บ้านเนี่ยมัน เดือนนึงก็แล้วอ่ะเขาก็อนุโลมให้ยังอยู่
ไม่มีค่าเช่าจ่าย
ใช่ค่ะ2 เดือนเขาก็เริ่มแบบ
อืมยังไม่มีจ่ายอีกเออ
มันไม่ได้จริงๆหรอเข้าเดือนที่3ต้นเดือนพฤษภา
เออ
ปี59เขาก็มาล็อกเลย
อ๋อ
ล็อกในที่นี้คือล็อกทั้งข้างหน้าและข้างหลังมันจะมีชานบ้านข้างหน้า
อืม
เนี่ย กับแม่ก็นอนหนูก็นอนแล้วนะวันที่2หรือ3หนูจำไม่ได้ของเดือนพฤษภาก็ทิ้งของไว้แล้วก็พาแม่ ออกไปไว้ที่บ้านพี่สาวใกล้ๆกัน
อืม
หนูก็ไปงานกำลังจะก้าวขึ้นรถตู้เลย เบอร์โทรมาแล้วก็รับ พ่อเองนะลูกพ่อเอง พ่อไหนจ๊ะเราก็ถามเขา พ่อลูกพ่อของแบงค์ ศรรามพ่อสาพ่อมนรักตาลุกวาวเลยตอนนั้นคือ
เอ้ย
ไม่รู้แล้วว่าลุงเขาโทรมาทำไมแต่
เออ
ก็คุยกันว่า เองพร้อมมาเมื่อไหร่ลูกมาอยู่กับศรรามไหม
ไอ้จ้า
โอ้โหเหมือนเสียง
เสียงสวรรค์
สวรรค์เลย <laughs> เสียงลุงตอนนั้นเหมือนเสียง
เออ
โอ้ แล้วก็ไปจ้ะ หนูก็ตอบตกลงเลยโดยที่แบบไม่รู้หรอกว่าเราไปมันจะเป็นยังไงแต่ว่าไปจ้ะหนูไปหนูขอเวลาเคลียร์งานตรงเนี้ยไม่เกิน10
<chuckles> เออ
วันจ้ะลุง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเขาเลยว่าได้งั้นเดี๋ยวลุงอ่ะจะให้คนไปรับเองพร้อมเองบอกลุงล่วงหน้า1 วัน
เออ
โทรมาเบอร์นี้
เขารู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเราไม่มีบ้านอยู่เขารู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเราข้าวเผลอๆจะไม่มีจะกินด้วย
ยังไม่รู้เลยค่ะมันเป็นวันเดียวกับ ที่นั่นแหละหนูเอาพวกเสื้อผ้าพวกอะไรออกมาแล้วไม่
ไม่มีหลังคาเออแล้ว
มีแล้วไม่มีบ้านแล้ว
อืมเพิ่งรู้
เออไม่มีบ้านแล้ว
หนู
รู้ไหม
เพิ่งรู้
เหรอ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ครับ
ใช่
อันนี้เพิ่งรู้อ่ะเพิ่งรู้วันนี้อ่ะ
ใช่ครับ ใช่
หนูก็แบบ14 พฤษภาก็ลุงก็ให้คนมารับ
เหรอ
เล่นงานแรกก็สุพรรณ
แต่ว่ามาถึงก็ให้เป็นนางเอกเลยครับแต่ว่าอาจจะเป็นตัว2ตัว3อะไรเงี้ยใช่
อ่านางเอกตัวสองตัวสาม
เพราะว่าเดิมนะก็คือเป็นนางเอกจากโคราชมาอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็จะลองเลยแต่ว่าพ่อก็น่าจะดูคลิป
ใช่ใช่ค่ะ
ของนุ่นมาอยู่แล้วอะ
ใช่ลุงเขาดูมา
อ๋อ
ดูใน YouTube อะไรเงี้ยคือเช็คงานมาก่อน
อยู่แล้ว
ก้านเป็นไง
คือเน้นเสียงดีไว้ก่อนรูปร่างสวยไม่สวยว่ากันทีหลัง
พอมาถึงอ่ะหนูบอกแม่ว่าคำแรกเลยหนูบอกว่าโหบ้านเขาใหญ่เนาะ ก็ลงจากรถแล้วหนูก็ยื่นตังค์ให้แม่บอกว่าอ่ะ เอาตังค์ไว้เหลืออยู่240นะ <laughs> หนูไม่รู้แหละว่าวันนี้ได้เล่นไหมแต่ว่า เอาไว้ก็ยื่นตังค์ให้แม่เหลือ240 บาทสุดท้ายแล้ว
คือสองคนแม่ลูกทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออยู่ 240 บาท
มา 240 บาท ใช่
ในวัน
แล้วเล่นงานแรกพ่อให้ค่าแรงเท่าไหร่
นะวันแรกลุงยังไม่ให้
เออ
แต่มาให้ทบวันที่2
อ่า
อ่าอ๋อ
ตอนแรกหนู หรือว่าเขาจะลองงานเหมือนทดลองงานหรือเปล่านะโอเคไม่เป็นไรเผื่อ ก็เต็มที่ได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่อก็อีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดมาปั๊บเท่าไหร่
ตอนแรกได้คืนละ1,200
นี
คืนละ 1,200
่ นั่นคือจุดเริ่มต้นกับชีวิต กับคณะ ศรรามน้ำเพชร
ใช่
ในวันสองวันแรกเราก็กำลังใจก็มาเลย
ใช่
เนาะแบงค์พันมาแบบสองบาท
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบ น่าปลื้มใจมากในลองร้อง นางเอกให้ฟังหน่อยได้ไหม ในบทนางเอกเราอาจจะไม่มีระนาดตรงนี้นะ
แม่สาวรุ่น ดารุณี ฉันเกิดเมื่อปี มาเมีย คุณพ่อ รักใคร เฝ้าไกลเกลี่ย ไม่เสื่อมเสีย สุขแสนรักศักดิ์ศรี ตระกูลสูงเหมือนดังนกยูงรำเพน
เตรงเตรงเตรง
<chuckles>
เออ <laughs> โอ้เสียงดีใช่เลย
ครับ
แล้วคุณพ่อก็จะเลือกเสียงมาก่อน
เนี่ยแหละครับ ก็คือเหตุผลหลักที่คุณพ่ออยากได้มาเป็น นางเอกเป็นหนึ่งใน นักแสดงในทีมงานของเราบุคลากรในทีมครับ
คุณพ่อ และพอมา ขึ้นกับ ศรรามน้ำเพชรจนกระทั่งเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเนี่ย ได้รางวัล เหมือนที่เราคล้องไปตอนแรกเนี่ยสูงสุดเนี่ยเคยได้เท่าไหร่ครับตอนเป็นนางเอก
วันเกิด
เป็นวันเกิดใช่ไหมคะ
นางเอกนะนางเอกนะ
เป็นนางเอกค่ะวันเกิดของปีที่แล้วได้ประมาณ3ค่ะ300,000
300,000
แต่ดูแล้ววันเกิดปีนี้ถ้าแต่งดำดงน่าจะได้มากกว่านางเอกนะครับ <chuckles>
ไม่แน่ว่าไม่รู้สิไม่รู้สิ
เออจริงๆ
วันเกิดปีที่แล้วเนี่ยแต่งดำดงหรือเปล่า
ไม่ค่ะแต่งเป็น
<chuckles>
นางเอก
ปกติชาย
แต่งนางเอกปีนี้67เนี่ยอ่ะ
ค่ะ
เนาะเกิดเดือนอะไรครับ
มีนาค่ะ10
เดี๋ยวโอ้ยไม่กี่วัน
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วยัง fever อยู่เลย
ได้เลยลองแต่งดำดงดูสิ สูงสุดที่เคยได้รับมาเท่าไหร่ไม่ใช่วันเกิดในบทดำดง
ประมาณ 40,000 ค่ะ 4-5 หมื่นใช่
4-5 หมื่น
4-5 หมื่นได้
โอ้โหนี่ขนาดเป็นเล่นเป็นตัวตลกนะท่านผู้ชม แสดงว่า FC ตอนนี้แบบเยอะมากแฟนคลับเยอะมากใช่ไหมฮะชีวิตตอนนี้ดีขึ้นจาก 240 บาทแม่ลูก2คน
ค่ะ 40 บาท
อยู่กัน 2-3 วันเนี่ย ชีวิตทุกวันนี้ตอนนี้มีอะไรต่ออะไรเยอะไหม
มีอะไรบ้างความสำเร็จในชีวิตนี้
ความสำเร็จในชีวิตนี้
ก็มี บ้านรถเป็นของตัวเองค่ะ มีนะคะเงินเก็บอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห สุดยอด
จากตรงนี้ที่เดียวเลย
จากที่เดียว
ใช่ค่ะ
ปรบมือให้เขาได้เลยครับ